นักแสดงสาวฟ้าใส อรจิราออกงานครั้งแรก ทำหน้าที่ภริยาผู้ว่าอุดร เริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักของดาราสาว ฟ้าใส อรจิรา แก้วสว่าง กับสามีที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายสยาม สิริมงคล หลังคบหาดูใจกันมานานถึง 2 ปี โดยทั้งคู่ได้จูงมือแต่งงานกันแล้ว ตามประเพณีไทย ท่ามกลางพ่อแม่พี่น้องที่มาเป็นสักขีพยานของทั้งสองฝ่าย โดยฟ้าใสได้กล่าวสั้นๆว่า พอแต่งงานถึงได้รู้ซึ้งถึงคำว่า รักของแม่ไม่มีข้อแม้ และยิ่งใหญ่จริงๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เคารพทุกคน ตอนนี้เป็นคนอุดรแล้ว ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพผู้ว่าอุดรธานี พาภรรยาสาวฟ้าใส อรจิราออกงาน ในบทบาทภริยาผู้ว่า นำพระพุทธศาสนิกชนอุดรธานี ทำบุญตักบาตร ฟังพระฟังธรรม เทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ว่าอุดรธานีก็ได้พาฟ้าใสร่วมงานอาสาสมัครทำหน้าที่ในห้องปฏิบัติการจัดเตรียมวัคซีนโควิด-19 ที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีอีกด้วย